ท่าต่อมาครับท่าที่สองคือการขับรถเดินหน้าถอยหลังซองตรง เราตั้งรถให้ตรงไว้นะครับ เราก็เดินหน้ารถไป ลืมปล่อยเบรก ปล่อยเบรกแล้วก็เดินหน้ารถไป ประคองรถให้วิ่งตรงนะครับ ปล่อยคลัตช์ไปให้หมดเลยปล่อยมันไหลไปธรรมชาติของของเครื่องยนต์ตามรอบเครื่อง นะให้ปล่อยรถไหลตามรอบเครื่องนะครับประคองรถให้วิ่งตรงนะครับ แล้วก็ดูให้วิ่งตรงไว้นะครับดูซ้ายดูขวา โอเค มาพ้นเส้นขาวที่พื้น เราก็ทำการหยุดรถ พร้อม ใส่เกียร์ถอยหลัง ปล่อยเบรกยกคลัตช์เบาๆให้รถไหลรถไหลช้าๆ พอรถเริ่มไหลช้าๆแล้วก็ปล่อยคลัตช์ให้หมดนะครับปล่อยมันรถไหลให้รถมันไหลไปตาม รอบเครื่องยนต์นะครับ ผมชอบจะเล็งขวาให้เป็นหลักนะประคองขวาให้มันเป็นเส้นตรงอาจจะมีแต่งอะไรบ้างนิดหน่อยดูซ้าย นี่ยกพวงมาลัยแต่งนิดหน่อยนะครับ ใช้พวงมาลัยน้อยๆพอปล่อยรถไหลไปช้าๆ มันก็จะผ่านออกไปได้ด้วยดีนะครับ ใช้พวงมาลัยนิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะผมดูจากผมโยกนิดเดียว มาถอยจนพ้นช่องนะครับ เราก็หยุดรถ